สวัสดีค่ะ พบกับคุณครูเรียงศิลป์เช่นเคยนะคะ กับรายวิชาดนตรี วันนี้คุณครูเรียงศิลป์จะมาสอนเป่าขลุ่ยเพียงอเบื้องต้นนะคะ จะเป็นยังไงนั้นตามไปดูกันเลย นี่นะคะ เป็นชุดฝึกที่คุณครูเคยสอนไว้นะคะทำเป็นเล่มขึ้นมานะคะ เพื่อให้นักเรียนได้ฝึกฝนในห้องเรียน แต่วันนี้คุณครูทำเป็นคลิปวิดีโอนะคะ เพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้ที่บ้านได้ด้วย เรียนรู้ได้ทุกที่ทุกเวลาจะเป็นยังไงกันนั้น นักเรียนลองทำตามกันเลยนะคะ เริ่มแรกนะคะ นักเรียนจับขลุ่ยเพียงอขึ้นมาค่ะ นี่แบบนี้นะคะ แล้วก็จับนิ้วแบบนี้นะคะ นิ้วชี้นิ้วกลางนิ้วนาง ส่วนด้านล่างนะคะ ชี้กลางนางก้อย อ่าลองทำตามกันดูนะคะ ใครทำไม่ได้บ้าง นี่ง่ายๆแบบนี้เลย เพียงแค่นักเรียนปิดรูให้สนิทนะคะ แล้วก็ฝึกเป่า เดี๋ยวคุณครูจะเป่าก่อนแล้วนักเรียนก็เป่าตามนะคะ ไหนใครเข้าใจแล้วคะยกมือขึ้น โอ้ยเยี่ยมมากๆเลย มีแบบนี้นะคะ สวัสดีค่ะ ครูเรียงศิลป์มาสอนเป่าขลุ่ย ขลุ่ยเพียงอ ขลุ่ยเพียงอ พร้อมกันหรือยัง พร้อมกันหรือยัง ถ้าพร้อมแล้ว กดแบบนี้ หยิบขลุ่ยขึ้นมา แล้วกดแบบนี้ บนสามนิ้ว ด้านล่างสี่นิ้ว ชี้กลางนาง ชี้กลางนาง ชี้กลางนางก้อย ชี้กลางนางก้อย คุณครูจะเป่าให้ฟังก่อนนะ แล้วนักเรียนก็เป่าตามนะ ทีละโน้ต ทีละโน้ต เริ่มจากโน้ตที่หนึ่ง โดต่ำ ตานักเรียนเป่าบ้าง ต่อไปเสียงเร ไปเสียงเร เอานิ้วก้อยขึ้น เอานิ้วก้อยขึ้น กดแบบนี้ กดแบบนี้ ต่อไปเสียงมี กดแบบนี้ กดแบบนี้ ต่อไปเสียงฟา กดแบบนี้ กดแบบนี้ เห็นไหมคะ เหลือนิ้วเดียวแล้วด้านล่าง ต่อไปเสียงอะไร ใครรู้บ้าง ใครรู้บ้าง เสียงอะไร ถูกต้องค่ะ เสียงซอน กดแค่สามนิ้ว กดแค่สามนิ้ว ต่อไปเสียงลา กดแบบนี้ เหลือแค่สองนิ้ว เก่งมากมาก เก่งมากมาก ต่อไปเสียงที เหลือนิ้วเดียว ต่อไปเสียงโดสูง กดแบบนี้ เอานิ้วโป้งออก จากนั้นไล่เสียงลง กดเหมือนเดิม ต่อไปเสียงที ต่อไปเสียงที ต่อไปเสียงลา ต่อไปเสียงลา ต่อไปเสียงซอน ต่อไปเสียงซอน ต่อไปเสียงฟา ต่อไปเสียงฟา ต่อไปเสียงมี ต่อไปเสียงมี ต่อไปเสียงเร ต่อไปเสียงเร ต่อไปเสียงโดต่ำ ต่อไปเสียงโดต่ำ ต่อไปจะให้นักเรียนฝึกเองนะคะ ไล่โน้ตขึ้นและลง ใครไม่เข้าใจนะคะ เข้ามาดูวิดีโอของคุณครูเรียงศิลป์ได้ตลอดเวลาเลย ง่ายใช่ไหมล่ะคะ แค่ไล่เสียงโน้ตขึ้นและลง เพียงแค่เราฝึกให้ชำนาญขึ้นนะคะ โด เร มี ฟา ซอล ลา ที โด ต่อไปจะเป็นขั้นตอนของการระบายลมนะคะ เทคนิคนี้นะคะ คุณครูจะให้นักเรียนฝึกนะคะ เพื่อริเริ่มพัฒนาตนเองเนี่ย ให้ตัวเองเนี่ยเป่าขลุ่ยและเพราะยิ่งขึ้น เดี๋ยวคุณครูจะพาไปฝึก ลองไปดูกันเลย ต่อไปนะคะจะเป็นการฝึกระบายลมนะคะ ระบายลมคืออะไร นักเรียนทราบไหมคะว่าการที่เราจะเป่าขลุ่ยได้นานๆได้ยาวๆ แล้วก็ไพเราะมากยิ่งขึ้น เราจะต้องมีระบบลมหายใจที่ดี ไม่งั้นนักเรียนจะเหนื่อยในการเป่านะคะ คุณครูก็เลยจะฝึกนักเรียนเป่าระบายลม หรือการเฉลี่ยลมหายใจของเรานะคะ อ่ะขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ เตรียม ขั้นตอนที่สองนะคะ เป่า เป่าให้ลมหมดเลย แล้วหลังจากนั้นพอลมหมดปุ๊บ เราก็พองแก้ม ทำเสียงเป็นสระอูค่ะ อู พองอย่างนี้นะคะ หลังจากนั้นบีบแก้มค่ะ ตอนเราบีบแก้มก็คือการปล่อยลมออกนะคะ ให้เราหายใจเข้าค่ะ ให้เราหายใจเข้าให้เร็วที่สุด อ่ะ เดี๋ยวคุณครูจะลองเป่าน้ำในแก้วให้ดูนะคะ แบบนี้ เห็นไหมคะ เราจะไม่เหนื่อยเลย แล้วเราก็สามารถที่จะเป่าขลุ่ยได้ยาวๆเลยนะคะ ให้นักเรียนไปฝึกดูนะคะ ทริคเล็กๆแบบนี้ลองฝึกฝนดูทำทุกวัน แล้วก็มีประโยชน์กับเราด้วย แล้วเจอกันใหม่นะคะ